สบายดีวันอาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดผัดไทยกินเนาะ ผัดไทยแบบสไตล์ไอดา <laughs> นี่แม่นเครื่องปรุงเฮาเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็สิมีอะนะ เต้าหู้ ถั่วงอก ไข่ แล้วก็ผักกาดเค็ม กุยช่าย แล้วก็อันผักผักเอ่อกะแม่นกระเทียมกับหัวหอมบด แล้วก็กุ้งสด เอ่ออันนี้เฮาใส่อะต้นหอม เพราะว่าอั่น เพราะว่านะพวกลูกหั้นเพิ่นบ่มักอันผักแป้นหั้นนะ เพิ่นบ่มักอันน่ะอ่ากุ้ยช่ายหั้นนะ แล้วก็อ่าถั่วลิสง เอ่อเครื่องปรุงมะนาว แล้วก็พริกป่น แล้วก็เส้นสดห่อหนึ่ง อ่าเฮาสิผัดเป็นจานเป็นจานไป บ้านดานี่มาจักคนจักคนดาก็ผัดเป็นส่วนเป็นส่วนไป ส่วนน้ำปรุงรสเฮาก็มีน้ำบักขามเปียก น้ำตาล แล้วก็เอ่อรสดี ซีอิ๊วดำใส่สีหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำมันหอยอ่าผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเฮาก็ซิมตามใจมักของเฮาว่าเฮามักออกส้มหรือออกหวานหรือออกนำเค็มหรือแล้วแต่รสชาติที่แบบว่าเฮามัก เอ่อแต่ว่าถ้าดาผัดให้ฝรั่งนี่สิบ่ใส่บักขามหลาย เพราะว่าอั่นย้านเขาท้องเสีย <laughs> บ่แม่นเพราะว่าอันน่ะแบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมักออกรสชาติส้มๆน่ะจ้ะเฮาทอดเต้าหู้ก่อน เต้าหู้เตรียมไว้แบบนี้โลดพี่น้อง ต่อไปก็เป็นกุ้งจ้ะ กุ้งก็พร้อมแล้วเรียบร้อย ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดหน่อย ใส่ไข่แล้วเราก็ใส่หัวไชโป้ ใส่กุ้ง ใส่เอ่อไม่อย่างเต้าเต้าหู้ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างถั่วงอก แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ผสมกัน ทีนี้ก็มาจัดใส่จานกันได้พี่น้อง เวลาจัดใส่จานน่ะนะพี่น้องเฮาใส่อันใส่อันน่ะครีมแบบนี้จับ มันจังแยกเส้นให้เฮาโดยอัตโนมัติไปเลย เห็นบ่เวลาเฮาจับเห็นบ่มันสิเป็นเส้นออกมาให้เฮาเรียบร้อย พี่น้องเห็นบ่นี่ ใช้ครีมอย่างนี้เห็นบ่มันเป็นการแยกเส้นไปในตัวเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นไหมนี่สวยงามบ่แบบนี้เด้อโอ้ย กระทะดากะนักแล้วก็ร้อนด้วย ขออนุญาตแต่งก่อนแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยพี่น้องผัดไทยไอดา <laughs> ไผมักเผ็ดก็เพิ่มมะนาวพริกป่นเข้าไป เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยมะนาว ถ้าผู้ใดอั่นบ่มักก็ถือว่ารสชาติก็โอเคแล้วกลมกล่อมแบบว่าอ่ามีส้มหน่อยหนึ่งหวานหน่อยหนึ่ง หลังจากว่าเฮาอะนะผัดเพื่อเฮ็ดกินในครอบครัวเฮาแล้วนะพี่น้อง ก็ยังมีเพื่อนเพื่อนอั่นข้างบ้านเพิ่นเพิ่นสั่งเพิ่นก็อยากได้คือกันนี่ดาก็แพ็กใส่กล่องแบบนี้ให้เพิ่นนะสองกล่องก็ได้หลายร้อยบาทเติบอยู่เดะพี่น้อง <laughs> ก็เฮาก็ต้องตีเป็นราคาอยู่เมืองเมืองนอกนั่นล่ะเนาะถ้าหากว่าอั่นอยู่อยู่ฝรั่งเศสนี่เด้อถ้าว่าเฮามีฝีมือด้านอ่าทำกับข้าวหรือว่าเป็นช่างอิหยังก็แล้วแต่เฮาสามารถอั่นหาเงินได้แบบสบายๆเดะพี่น้อง ของแถมผัดไทยก็คือส้มตำจ้ะ <laughs> พระเอกนี่โอ๊ยบ่ได้เด้อบ่ได้อันมักหลายพี่น้องอันส้มตำเพิ่นนี่นะอืมบอกว่าขออันส้มตำแซ่บๆกับผัดไทยนี่ติว่าซั่นเดะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า